สองชิ้นนี่กี่บาทคะแม่ค้าไก่ทอด 30 คุ้ม ตายแล้ว น้ำมันดำปิ๊กแล้วคะในท่านั้น อันทอดตั้งแต่คนลูกคนหัวปี จนนี่ลูกคนที่สามแล้ว เปลี่ยนน้ำมันมั่งไหมล่ะคะ ตายแล้ว ดูลูกคนหัวปีขึ้นมัธยมมา ตอนยังไม่เปลี่ยนน้ำมันที ตายแล้ว วันนี้เป็นมะเร็งกันตายหมด แต่พอแหลงนึงทำหน้าทำตาเหมือนกิ้งก่าได้ทอง เอ้า แล้วใครซื้อให้มันเล่าทอง ไอ้ไรอะลูกบ่าว กิ้งก่านั่นเองว่าป้าว่า เหมือนกิ้งก่าได้ทอง นึกใครซื้อทองให้กิ้งก่าหรอก คำนี้มันเป็นคำเปรียบเปรย ไม่ซื้อแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ เอ้า สวัสดีครับลุงหนูนุ้ย หวัดดีไอ้ไก่ ไปแน่ นุ้ยมาเที่ยวเอิดลาด น้องเอิดลาดนี่ ขึ้น ป.ไหนแล้วมึง หนูนุ้ยขึ้น ป.4 แล้วเนอะ ไหนท่อง ก ไก่ให้ลุงหนูนุ้ยฟังให้ดิ ก เอ๋ย ก ไก่ ก ไก่ อยู่ที่ในกางเกง อ๋อ ตาเหลี่ยม ค ขวดเอามารินใส่เหล้ากันเอง ตึง ค คนก้าวหน้า ค คนไหนก้าวหน้า ไม่ใช่ ค คนดึงดัง ฆ ระฆังเสียงดังหนักหนา ตึง ฮ งูบองหลา อ๋อ ฮ งูเขียวนะ งูบองหลายาวเลย กบเจี๊ยบ ฮ งูบองหลา จ จานเอามาใส่ดีปลี ฉ ฉิ่งตีดังชิงฉับชิงฉับ เอ๊ะ ตีดีแล้ว ฉ ฉิ่ง อะไรเลย ฉ ฉิ่งตีดังชิงฉับ จน ช ช้างวิ่งไปกินกล้วยสองหวี อ๋อ อะไรเลย หรอยจริง ก ไก่มึง ซ โซ่นิ่มกินทั้งปี ช กะเชอคู่กัน ย ผู้หญิงนักศึกษา ตึง ฒ ผู้เฒ่าแอบพาไปเข้าในห้อง อ๋อ ณ เณรได้แต่มอง ไซก็ได้แต่มอง พระ ด เด็กยังเล่นไฟ พอไม่ฟังไอ้ไม่รู้ ก ไก่เลย เจ้าปะนานุ้ยใจปะนา ปะนาได้ละ ลุงหนูนุ้ยว่า ถ้าเราทอดปลา หรือว่าทอดหมู ทำพรือไม่ให้มันติดกระทะ มันไม่ติด แต่ถ้าเราทำให้น้ำมันมันร้อน ให้น้ำมันมันเดือดเต็มที่ใช่ไหม ถึงกับว่าให้น้ำมันมันเดือดเต็มที่ มันก็ไม่ติดกระทะ ปิด แต่ทอดพรือไม่ติดกระทะ เราก็ต้องทอดกับหม้อเลย ถึงมันได้ไม่ติดกระทะ <laughs> ไปเดี๋ยว